โอ้ยตายแล้ว
ดี แล้วมันไทย
ลงมาดีอีกแล้ว ที่ปะครับเวลาขึ้นมือไทยลูกว้ายเขาเจ้าเต็มเลยโอ้เราโอ้ยตาย ถ้วยพริกจื้อบ่บ่นี่ หือ
บาตาม
ต้มปลาคอใหญ่ครับต้มปลาคอใหญ่เอาวูหาบอกบาปลูกแป๊มึงมึงดูมึงมือ เอามึงเอา เด็กทนเด็กฉลาดเด็กฉลาดชาติเจริญเอามึงเอา หยุดหยุดนะ เอ็ม เอาลูกหลานจกเข้าไปลูกจกยังลูกละอ่ะ แม่งเอาเอาลูกอ่ะ เอาเลยครับเอาเลยครับโอ้สะบัดลูกละสะบัดลูก เอา เอาเลยลูกเอาเลย
นี่ บอกว่าเยอะถ่ายแล้วถ่ายไง ไม่มา
เอา สร้างแล้วมาหมักกระสร้างกับเจ้าแล้ว แม่มึงเอาลูกละเอาแม่มึงเอา เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยลูก อ่ะพอแล้วนะดิปเปอร์เอาแล้วลงนะ
ป้าป้าเตอร์
แม่มึง